สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันพฤหัสที่ 16 เดือนธันวาคม พศ 2564 พบกับครูน้ำในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องอะไร ให้นักเรียนเตรียมหนังสือและอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 209 นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องมุมและส่วนประกอบของมุมนะคะ จากรูปทางด้านซ้ายนะคะ จะเห็นได้ว่า รังสีทศนะคะนักเรียน เขียนสัญลักษณ์ได้ก็คือวงเล็บทศแล้วก็มีลูกศรชี้อยู่ด้านบนนะคะ และรังสีทรนะคะ นักเรียนดูที่รูปด้วยนะคะ มีจุดปลายที่จุดเดียวกันนะคะ คือจุดทนะคะ จึงเกิดเป็นมุมนะคะ มุมที่จุดทเราจะเรียกว่าจุดยอดมุมนะคะนักเรียน ส่วนรังสีทศและรังสีทรเราเรียกว่าแขนของมุมนะคะ รูปที่2ทางด้านขวามือก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนลองตอบครูสิคะว่า จุดไหนเป็นจุดยอดมุม จุดปถูกต้องค่ะ แขนของมุมนะคะ มีรังสีอะไรบ้าง รังสีปจ และรังสีปรถูกต้องค่ะ มุมเกิดจากอะไร มุมก็เกิดจากรังสีสองเส้นนะคะ ที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกันนะคะ จุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันนี้เราเรียกว่าจุดยอดมุมนั่นเองค่ะ รังสีแต่ละเส้นเราจะเรียกว่าแขนของมุมนะคะ จุดยอดมุมและแขนของมุม เป็นส่วนประกอบของมุมนะคะนักเรียน นักเรียนตั้งใจดูตรงนี้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวในแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนจะต้องเขียนสัญลักษณ์แทนมุมเป็นนะคะ ต่อไปเรามาเรียนการเขียนชื่อและสัญลักษณ์แสดงมุมนะคะนักเรียน ดูในรูปที่1ค่ะ เมื่อกี้เราเรียนจุดยอดมุมมาแล้วใช่ไหมคะ จุดยอดมุมคือจุดรอเรือนะคะ แขนของมุมก็คือรังสีรอยอและรังสีรอลอใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้มาดูนะคะ รูปที่1ใช้ตัวอักษร3ตัวก็คือ ยอรอและลอใช่ไหมคะกำหนดชื่อมุมนะคะ อ่านว่ามุม ยอ รอลอ อ่านว่ามุม ยอรอลอหรือมุม ลอรอยอนะคะคราวนี้นะคะมาดูแต่ละมุมนะคะ มุมยอรอลอเขียนแสดงด้วย ยอยักษ์รอเรือลอลิง แล้วก็มีหมวกตรงรอเรือนะคะทำไมถึงเรียกว่าหมวก ครูเนี่ยจำว่ามันเป็นหมวกนะคะนักเรียน ซึ่งมันแสดงสัญลักษณ์ว่าตรงจุดรอเรือเป็นจุดยอดมุมนะคะ ต่อไปมาดูมุม ลอรอยอนะคะ เขียนแสดงสัญลักษณ์ได้เท่ากับ ลอ รอ ยอ แล้วก็มีหมวกตรงรอเรือเหมือนกันนะคะ เพราะ มุมรอเรือเป็นจุดยอดมุมนะคะ ในส่วนของรูปที่2ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะอ่านได้ว่ามุมวพรเขียนแสดงด้วย มุมวพร แล้วก็ใส่หมวกตรงพอพานซึ่งเป็นจุดยอดมุม ต่อไปมุมรพวเขียนแสดงด้วย มุมรพว แล้วก็ใส่หมวกตรง พอพานนะคะ เราจะอ่าน สัญลักษณ์ที่แสดงด้วยแบบนี้ว่ามุมเลยนะคะ เพราะว่ามีสัญลักษณ์แสดงมุมอยู่นะคะ เรามาดูตั้งแต่การอ่านชื่อมุมนะคะนักเรียน การอ่านชื่อมุมเนี่ยนะคะ ให้อ่านตัวอักษรทั้ง3ตัวเรียงกัน โดยเริ่มจากตัวอักษรที่แขนของมุมข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ที่จุดยอดมุม และที่แขนของมุมอีกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ก็คืออ่านจากแขนของมุมมายังจุดยอดมุม แล้วก็อ่านไปยังอีกแขนอีกหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ การเขียนสัญลักษณ์แสดงมุม เขียนโดยใช้สัญลักษณ์เป็นเหมือนสามเหลี่ยม หรือเป็นเหมือนหมวกนะคะ เป็นสามเหลี่ยมอยู่ด้านบนนะคะ ไว้เหนือตัวอักษรที่เป็นจุดยอดมุมนะคะนักเรียน นักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่210นะคะนักเรียน คำสั่งก็คือ บอกชื่อจุดยอดมุมและแขนของมุมนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างข้อที่1ให้นักเรียนดูนะคะ ข้อที่1เราก็เขียนว่าจุดยอดมุมคือ คอควายถูกไหมคะ จุดยอดมุมคือคอควาย แขนของมุมคือเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แสดงรังสีนะคะ แขนของมุมคืออะไร คือ คอควายชอช้างใช่ไหมคะ เราต้องเขียนสัญลักษณ์แสดงรังสีก็จะอ่านว่า รังสีคอควายชอช้าง กับรังสีคอควายงองูใช่ไหมคะ แล้วถ้าครูจะให้เขียนสัญลักษณ์แสดงมุมเพิ่มเติม นักเรียนก็ต้องเขียนได้ว่าชอช้างคอควายงองู แล้วก็เขียนสัญลักษณ์แสดงมุมอยู่ด้านบนคอควาย ซึ่งเป็นจุดยอดมุมใช่ไหมคะ หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ งองูคอควายชอช้าง แล้วก็เขียนสัญลักษณ์แสดงมุมให้ตรงกับคอควายนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนทำข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5และข้อที่6นะคะ วาดรูปเรียบร้อยนะคะ วาดกับดินสอนะคะ วาดรูปไม่ต้องใหญ่มากนะคะนักเรียน ถ้ามีอะไรนะคะ ไม่เข้าใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ